เรื่องราวนิทานวันนี้เกิดขึ้นเมื่อกาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ทุกคนก็มาเจอกันในป่า ไปเจอกันในป่าเร็ว
น่าจะมีเสียงสรรพสัตว์หน่อยเนอะใครเสียงอะไรบ้าง
ทำเร็วทำเร็ว ไปเจอกันในป่า เร็วเร็วเร็วชูมือด้วยชูมือด้วยอย่าลืมนะลูกทุกคนดูที่มือหนูนะ แล้วเจ้าเต่าก็พูดขึ้นมาว่า
โอ้โห
ซับไตเทิลขึ้นข้างล่างด่วนเต่าพูดว่าอะไรวะ
เต่าพูดอีกครั้งว่า
แล้ว
สวัสดีครับ
เต่าเขาสวัสดี
สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้ท่านผู้ชมจะมีอะไรให้เต่ากินมั่งเหรอครับ
ฉันนึกว่าเต่ามันเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ มันพูดอยู่ประโยคเดียวดีมันทำมันขอของกินได้จากนั้นบีเวอร์เห็นเต่าแล้วเริ่มทนไม่ได้จึงพูดขึ้นมาต่อว่า
โอ้ยวันๆแกจะกินอย่างเดียวเลยหรือไงฮะ นี่
ไม่นะครับ ผมอยากกิน ทุกๆอย่างที่มีอยู่นะครับ
เอาแล้ว
โอ้ บีเวอร์เริ่มกลัวแล้วครับ
มันจะกินบีเวอร์ไหมจากนั้นบีเวอร์บอกไม่ไหวไม่สนใจไม่สามารถที่จะคุยกับมันต่อได้เพราะมันอาจจะกินมันได้ว่าแล้วยีราฟรีบวิ่งเข้าไปหาบีเวอร์ แล้วพูดเป็นเชิงให้กำลังใจกับบีเวอร์ว่า
ไม่เป็นไรนะ ถ้าเธอไม่รังแกเขา เขาก็ไม่กินเธอ
เห็นหรือยังล่ะ
โอ้ โหขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
จากนั้น
ไปอยู่กับยีราฟก่อนดีกว่า
ดีใจ บีเวอร์รู้สึกมีเพื่อนขึ้นมาทันทีเพราะคิดว่าตัวเองจะโดนกิน เจ้าแมวมองซ้ายมองขวาคิดว่าข้านั้นจะมีเพื่อนด้วยดีไหม แมวจึงวิ่งไปหาหมู
หมูหมู
หมูอยู่ไหน
หมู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 เป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นอย่างไร
หมูก็คิดอยู่ว่าหมูนั้นสบายดีหมูจึงตอบว่าตัวเองสบายดีไปว่า
<laughs> หมูสบายดี
น้ำสบายดีจ้า
ยา โอ้สบายดีเหรอสบายดีเหมือนกัน อ่ะ
แล้วหมูก็อยากรู้ต่อว่าแมวนั้นเดินทางมาจากไหนมันจึงถามว่า
แมว ฮะ
แมวมาจากไหนคะ
แมวมาจากไหน
<laughs>
เสียงสงสัยจริงๆด้วยแมวตอบว่า
แมวมาจากตลาด
ไปทำอะไรมาจากตลาดวะ
ตลาดที่กำลัง
เท่า
ฮะ
ตรงไอ้คำว่า มาจากตลาดเนี่ยไปทำอะไรที่ตลาดสิ่งที่
จะไปกินปลาที่ตลาดเหรอ
อ่าใช่ไปหาหนู
อันนี้
ดีมาก
จะไปหาหนู
หมีนี่มันเก่งจริงๆถึงแม้ว่าคิวมันยังไม่มาถึงมันก็เดินต้วมเตี้ยมมาต้วมเตี้ยมมา มันยังเดินต้มเตี้ยมต่อไปแล้วมันก็อยากจะมีคิวของตัวเองนอกจากมันถามแมวว่าไปหาอะไรกินที่ตลาดแล้วมันยังถามแมวอีกว่าทำมือด้วยทำมือด้วยลูกทำมือด้วย หมีเร็วทำมือด้วยถามว่า
ถามว่า
แกมีแฟนหรือยัง และแล้วอยู่ๆหมูก็เขิน แล้วก็มาอีกผิดคิวว่า
กินปลาสนุกไหม
ฮะอะไรนะ กินปลาสนุกไหมอ๋ออร่อย
แมวก็งงๆเพราะเมื่อกี้แมวมันบอกว่ามันไปกินหนูมา แต่พอหมีถามว่ากินปลาสนุกไหมแมวก็ยังมีความดีใจที่รู้สึกว่าหมีนั้นอยากเป็นเพื่อนก็เลยตอบด้วยความเห็นใจว่าก็อร่อยแล้ววะ
อ๋ออร่อย
แล้วแมวก็คิดในใจว่าหมีมันเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่า นอกจากเต่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหมีเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วยังมีสรรพสัตว์อีกมากมายที่อยู่ในป่าแห่งนี้อยากเป็นเพื่อนกันอยู่ๆวัวและ ตัวอะไรวะ นกฮูกวัวและนกฮูกก็หันมานินทาเพื่อนกลุ่มแก๊งนี้ว่า
ตัวเองตัวเองดูเขาสิเขาคุยอะไรกันน่ะถ้าเราไปแจมด้วยเนี่ยเขาจะว่าเราไหม
ไม่รู้สิเขาจะว่าเราไหมอะ
แต่จริงๆการเป็นเพื่อนกับใครอ่ะเราอย่าเกรงใจว่าเขาจะว่าเรานะถ้าเราจริงใจอ่ะเราไปทักทายเขาดีกว่าเราจะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นไงไปกันเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
ว่าแล้วนกฮูกกับวัวก็เดินทางไปเพื่อเป็นเพื่อนด้วยนะคะโอ
นินทาอะไรเห็นนะ
้ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเพียงไม่นานทุกคนก็คุยกันจอกแจ๊กจ่อแจคุยกันคุยกันคุยกันไม่หยุดคุยกันไม่หยุดคุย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 ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะแม่มดตัวหนึ่งเดินมา แล้วแม่มดก็พูดขึ้นว่า ไปเจอของดีในถ้ำมา
ทำอะไรกันน่ะ
โอ้ ทำอะไรกัน
แม่มดมา
ฉันไปเจอของดีที่ถ้ำมา
โอ้ อะไรอ่ะมันคืออะไรเหรอ
รับรองว่าเธอไม่เคยเห็นหรอก
มันคืออะไร
ว่าแล้วแม่มดก็พูดด้วยความน่าสนใจโดยทำเสียงเป็นแม่มดเหมือนกันว่า
อยากเห็นไหมล่ะ
เสียงเป็นแม่มดหน่อย เสียงเป็นแม่มดอีกนิดนึง
อยากเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
ถ้าอยากต้องตามฉันไปดู
ไปไหมไปไหม
และแล้วแม่มด
แต่มีข้อแม้ว่า
เดี๋ยวสิให้ฉันส่งคิวก่อนนะ และแล้วแม่มดก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง
อะไรเหรอ
แต่มีข้อแม้ว่า
ทุกคนต้องบอกหน้าที่ของตัวเองให้ได้
ทุกคนต้องบอกหน้าที่ของตัวเองให้ได้
เดี๋ยวฉันเล่นเป็นแม่มดเองก็ได้น้องคงคิดในใจอย่างนั้น
ว่าแต่ละตัวมีหน้าที่อะไร แค่นี้ทำได้ไหม
สบายมาก
ทุกตัวตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงไม่ดังแม่มดไม่อยากพาไปทุกคนตอบขึ้นว่า
ทำได้
ฉันว่า หมูพูดเก่งก็ตอนนี้แหละ อยู่ๆก็ตะโกนเข้ามา แต่ ตัวอะไร ลิงยังมีข้อสงสัยว่าที่ไปนั้นมันปลอดภัยดีไหม
ที่ไปมันปลอดภัยไหม
แล้วมือลิงไม่ขึ้นเหรอทำไมมันไปเกาอยู่ตรงนี้
ปลอดภัยดี
งั้นตกลงไปกันพวกเรา
อย่าโกหกแน่นะ
ว่าแล้วแม่มดก็เดินทางไปโดยนำหน้าไปเลยนะคะไปเลยเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น สิ่งที่แม่มดไปเจอนั้นก็คือของที่อยู่ในถ้ำมีเรื่องราวต่างๆเล่ามากมายในขณะที่เดินไปแม่มดก็ถามแต่ละตัวว่ามีหน้าที่อะไรเริ่มต้นจากกบก่อน
เจ้ามีหน้าที่อะไรล่ะ
มีหน้าที่กระโดด
กระโดด
ใหม่สิกบ แม่มดฟังไม่ค่อยเข้าใจแม่มดจึงถามกบตอกอีกทีว่า
เจ้ามีหน้าที่อะไร
กระโดด
กระโดด
และแม่มดก็ถามต่อไปในตัวอื่นๆ
เจ้ามีหน้าที่อะไรล่ะ
เจ้าหมีตอบว่า
พยายามกินหมูให้ดี เอ้ย พยายามกินน้ำผึ้งให้เร็วที่สุด
นอกจากหมียังเป็นโรคอัลไซเมอร์ที่มึนงงตลอดเวลา หาว่าแมวไปกินปลามาจากตลาดทั้งนั้นที่แมวตอบว่ากินหนูมันยังคิดว่าตัวมันนั้น กินสัตว์อื่นเป็นอาหารแต่นึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วมันต้องกินน้ำผึ้งมันจึงกลับลำทันอีกครั้งหนึ่งว่า
กินน้ำผึ้งให้เร็วที่สุด
นี่แล้วมันก็นึกในใจว่าก็รู้อยู่แล้วว่าข้าเป็นอัลไซเมอร์จะถามอีกทำไม และในขณะเดียวกันยีราฟก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าฉันนั้นมีหน้าที่
ฉันก็มีหน้าที่กินพืช ที่สูงๆไง
ในขณะเดียวกันเจ้ากบจากที่พูดอะไรไม่เป็นก็หน้าเสลอขึ้นมาทันที เอามือลงไปแล้วเหรอ เสลอด้วยความดีใจและมีความสุขที่เพื่อนตอบได้ ยังไม่จบแค่นั้นเพราะลิงกำลังวิ่งเข้าไปหากบ ทำไมไม่หันหน้าให้คนดูกันล่ะเนี่ยฮะ มันไปรวมกันเป็นก้อนจนฉันยังงงเลย และลิงก็ตอบอีกเช่นเดียวกันว่ามีหน้าที่
ปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้ ในขณะเดียวกันบัว
สนหน้าดูนะเนี่ย
กับ นกฮูกซึ่งเข้าไปที่หลังแล้วเป็นเพื่อนกันก็คุยกันเช่นเดียวกันถึงหน้าที่ที่ตัวเองมี
ตัวเองเขาบอกหน้าที่แล้วเรามีหน้าที่อะไรลองบอกเขาซินกฮูกเธอมีหน้าที่อะไรจ๊ะ
เราออกหากินตอนกลางคืน
ทำไมเธอต้องออกหากินตอนคืนเธอต้องบอกน้องๆเขาด้วยนะเขาจะได้มีความรู้
อ๋อตอนกลางคืนน่ะ
มันปลอดภัยดี
ในขณะเดียวกันนกฮูกก็กำลังคิดว่ามันยังไม่กลางคืนเลย
เรากลัวแสง เรากลัวแสงตอนกลางคืนน่ะเราออกหากินได้สะดวกกว่าเพราะสายตาเราไม่ค่อยดี
กลัวแสง
อ๋อเราเข้าใจแล้วเราอ่ะเข้าใจเพราะเราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะเราถึงให้ประโยชน์ให้คนเอานมอ่ะเราไปเลี้ยงเด็กได้เรารู้ว่าเธอเป็นนกฮูกเธอต้องหากินกลางคืนแล้วตัวอื่นๆล่ะเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างเธออยากรู้ไหมเธอลองถามเขาสิ
เต่าเธอมีหน้าที่อะไรหรอ
กินผักบุ้งให้ตาหวานหวานไง
เต่าก็ยังคงตอบแบบรู้เรื่องต่อไปว่ากินผักบุ้งให้ตาหวาน แล้วเต่าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าแมวนั้นมีหน้าที่จริงๆคืออะไร
เจ้าแมวมีหน้าที่อะไรจริงๆอะ
อ๋อเจ้าแมวก็คอยล่าหนูจับหนูมากินกัน
เด็กๆไปยืนดูด้วยดูสิ
แต่เราอยากรู้นิดนึงทำไมเธอถึงต้องกินหนูล่ะจ๊ะ
อืม อ๋อก็หนูมันอร่อย
หนูมันอร่อย
แต่เราว่าที่เธอช่วยจับหนูอ่ะเพราะมันเป็นวงจรวัฏจักรมากกว่านะเพราะบางทีหนูอาจจะทำลายข้าวของเสียหายพอเธอกินหนูเธอก็ช่วยคนได้ส่วนหนึ่งเธอว่าจริงไหมล่ะจ๊ะ
<laughs> โอ้จริงเป็นอย่างดีเลย
โอเคแล้วมีตัวไหนที่มีหน้าที่อะไรที่ยังไม่ได้บอกไหมจ๊ะเผื่อว่าคุณแม่มดเขาจะได้รู้ว่าเราอ่ะมีหน้าที่ครบทุกตัว
หลังจากที่วัวเป็นพี่ที่ดีที่สุดในทีมหมูจึงยกขึ้นมายกมือพูดขึ้นว่าฉันยังไม่ได้พูดถึงหน้าที่ฉันเลย
น้องหมูเธอมีหน้าที่อะไรบอกมาสิจ๊ะ
กินกับนอน
ทีนี้ถ้าเธอบอกว่าเธอมีหน้าที่กินกับนอนเธอคิดว่ากินกับนอนเนี่ยมันสำคัญไหมจ๊ะเธอถึงมีหน้าที่อันนี้
สำคัญ
อ้าวแล้วทำไมตัวอะไรหมีบอกว่าอะไรนะจ๊ะ
นอนวันเว้นวันก็ได้
บอกแล้วว่าหมีนั้นเป็นอัลไซเมอร์ อะไรที่พูดไปแล้วหมีมักจะลืมตลอดเวลา มันบอกว่าดีแล้วนอนวันเว้นวันก็ได้ และแล้ววัวก็มึนกลับไปว่าทำไมเพื่อนฉันมันงงๆกันอย่างนี้วะ แต่ไม่เป็นไรวัวยังคงสู้ต่อไปโดย
แต่เราคิดว่าเธอต้องเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะถ้าสมมติว่าเธอยังเด็กอ่ะเธอนอนวันเว้นวันมันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมูบอกอ่ะว่ากินกับนอนสำคัญอ่ะดีแล้วเพราะว่าเธอเป็นเด็กเธอต้องกินกับนอนแต่หน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเธอเป็นเด็กดีเธอต้องเรียนหนังสือให้เก่งด้วยนะจ๊ะแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่ด้วยและคุณเธอว่าจริงไหมที่เราพูดอ่ะ
ฮะ
และคุณรู้สึกงงๆจากตอนแรกที่มาแบบชัดๆแล้วเท่ที่สุดในทีม มันบอกว่ามันชื่อบีเวอร์
บีเวอร์
ทำไมวัวมันมาเรียกว่าแรคคูน
เออฉันเป็นแรคคูนหรอกเหรอฉันไม่เห็นรู้ตัวเลย อ๋อ
สรุปเป็นบีเวอร์หรือเป็นแรคคูนนะ
แล้วแต่แก
อ๋อ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยว แมวเราลืมไป
อ้าว
เรา
คุยกับแมว
ยังไม่ได้ถามหน้าที่ของเจ้าป่าเลยเราขอโทษนะตกลงเธอเป็นตัวอะไรอะจ๊ะ
เอ้าแม่บีเวอร์ก็ได้
อ่ะโอเค บีเวอร์ตกลงเธอตอบคำตอบเราหรือยังว่าที่เราพูดถูกต้องไหม
ฮะพูดถูกต้องไหม
พูดว่ากินกับนอนมันสำคัญสำหรับเด็ก
โอเค ถูกต้องที่สุดเลย
แต่เราลืมไปเราลืมหน้าที่ของสิงโตซึ่งถือว่าเป็นเจ้าป่าสิงโตเธอมีหน้าที่อะไรจ๊ะ
คุ้มครองป่าให้ปลอดภัยค่ะ
โอ้โหหน้าที่ของเธอเนี่ยสมกับเป็นเจ้าป่าจริงๆเลยแล้วมีตัวไหนไหมจ๊ะที่ยังไม่ได้บอกหน้าที่เลย เต่าเขาบอกแล้ว
หมีก็ยังคงเป็นอัลไซเมอร์อยู่ดีเพราะหมีหันไปบอกเต่าว่าเต่าเต่าแต่เต่านั้นพูดไปคนแรกเลยและแล้วทีมสรรพสัตว์ถึงแม้จะงงงวยแต่เขาก็มีความรักเป็นพื้นฐานเดินทางตามแม่มดต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินเดินเดินเอ้าเดินหันหลังกลับเอ้าเดินลงเวทีเอ้าเดินลงเวที มาข้างหน้าเวทีเอ้าเดินข้างหน้าเวทีแม่มดนำเลย